สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax นะคะ หรือร้านต้นยางยนต์ค่ะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Honda Brio เป็นรถน้องเล็กของค่าย Honda เลยนะคะ ดูกระทัดรัดมากค่ะ คุณลูกค้าใส่ล้อแฟชั่นขอบ สิบห้า เข้ามานะคะ ต้องการจะเปลี่ยนเป็นล้อเดิม เพราะเวลาขับแล้วรู้สึกแข็งกระด้างเกินไป มันติดซุ้มค่ะ คุณลูกค้าจัดมาเป็นล้อ Jazz ห้าก้านนะคะ พร้อมยางมิชลินค่ะ นี่เลยค่ะ สเปค หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะ แต่คือสภาพวิ่งมาน้อยมากนะคะ นี่เลยค่ะ สี่ล้อพร้อมยางราคาไม่แพงค่ะ บอกเลย เป็นล้อไม่มีรอยเลยนะคะ คุณลูกค้า เหมือนที่เคยพูดไปนะคะ ค่าย Honda เนี่ยถึงจะเป็นสี่รูมันสามารถใส่ข้ามรุ่นกันได้ ไม่เหมือนตระกูล Toyota นะคะ ที่อย่างเช่น Altis with Prius ที่ต้องใส่ ห้า รู หนึ่งร้อย เท่านั้น แต่นี่ก็คือ สี่ รูใช่ไหม คือค่าย Honda ไม่ว่าจะเป็น ห้า รูหรือ สี่ รูเนี่ยค่ะ ถ้า offset ใกล้เคียงกันอะไรก็ใส่ด้วยกันได้หมดเลย ข้ามรุ่นคราวนี้ขึ้นอยู่ที่ว่าขนาดล้อและลายที่คุณลูกค้าชอบแล้วค่ะ ท่านประธานเราบริการขับรถเองเลยนะคะ แล้วก็ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลค่ะ เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรนะคะ นะคุณก๊อฟก็เป็นพนักงานโบกรถไปแล้วนะคะณตอนนี้ ถ้าคุณลูกค้าสนใจเป็นล้ออย่างเดียว ล้อพร้อมยางหรือยางเปล่าลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ถึงเวลาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วแต่สนใจจ่ายเงินในราคาเบิกยางศูนย์สี่เส้น แต่คุณได้ล้อแม็กกลับไปด้วยโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ วันนี้ร้านต้นยางยนต์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ